สถานการณ์ปัจจุบันถือว่าเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต ไม่เพียงแต่ประชาชนชาวไทยต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ยังต้องประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลทำให้ประชาชนอยู่ด้วยความลำบาก มีรายได้ลดลง ส่วนทางค่าครองชีพพุ่งสูง อาชีพเสริมจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการช่วยพยุงให้ชีวิตฝ่ามรสุมไปได้ในทุกวันนี้นายประวิทย์ สินธรรมพานิช เจ้าของสวน 17 แคคตัสอุบล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นสวนกระบองเพชรที่หลากหลายสายพันธุ์เปิดเผยว่า ตนมีอาชีพทำงานเกี่ยวกับทัวร์ท่องเที่ยว มีโอกาสเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆมากมาย และด้วยบังเอิญเดินไปเจอ และเพื่อนก็สนับสนุนให้ซื้อมาทดลองปลูก พอปลูกไปได้สักพัก เริ่มออกดอก จึงทำให้ตนเองสนใจมากยิ่งขึ้น และเริ่มหาซื้อมาปลูกเรื่อยๆโดยนำมาจากหลากหลายพื้นที่ด้วยกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะตนเดินทางไปกับคณะทัวร์จึงมีโอกาสได้เจอต้นกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ จากนั้นก็ทำการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต จนสามารถทำการขยายพันธุ์ประสบความสำเร็จในการปลูกจนกลายเป็นธุรกิจในครัวเรือนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ การปลูกกระบองเพชรดูแลง่าย ซึ่งตอนนี้ปลูกมานานกว่า 4 ปี มีต้นกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ บางชนิดจะออกดอกมีสีสันสวยงาม เช่น สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีขาว และบางชนิดก็จะไม่มีดอก แต่มีรูปทรงที่กลายเป็นสีสันสวยงามแทน จึงเพาะเมล็ดพันธุ์ แล้วเปิดจำหน่ายแก่ผู้ที่ชื่นชอบไม้ประเภทนี้ ในราคาเริ่มต้นที่ 15 บาท ไปจนถึง 50,000 บาท ราคาแตกต่างตามลักษณะของแต่ละสายพันธุ์การดูแลกระบองเพชร ถ้าต้องการเลี้ยงแบบจริงจัง ควรมีโรงเรือน เพื่อกันฝนและกรองแสงบ้าง และควรเป็นพื้นที่ที่มีแสงเข้าถึงอย่างพอเพียง และที่สำคัญควรต้องศึกษาพันธุ์ไม้นั้น ว่ามีลักษณะ นิสัย ความชอบ ความต้องการของต้นไม้เป็นเช่นไร อีกอย่างคือกระบองเพชรเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการการดูแลมาก ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน แต่ก็ไม่ถึงกับไม่ต้องการการดูแลเลย อย่างไรต้องมีให้น้ำให้ปุ๋ย เหมือนกับต้นไม้ชนิดอื่นตลาดของต้นกระบองเพชรคือตลาดออนไลน์ เพราะการขายแบบออนไลน์ทำให้ง่ายต่อการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นกระบองเพชร สามารถเข้าเยี่ยมชมและศึกษาเรียนรู้ได้ แต่ต้องติดต่อเข้ามาก่อน โทรสอบถามได้ที่ 0898442144
ครับผมก็ครั้งแรกที่สนใจเลี้ยงกระบองเพชรก็ โดยความบังเอิญ นะครับ ผ่านไปแล้วก็เจอต้นไม้กระบองเพชรต้นหนึ่ง นะครับแล้วเราซื้อกลับมาเลี้ยงด้วยความบังเอิญจริงๆก็มีเพื่อนยุด้วยแหละไปกับเพื่อนแล้วพอซื้อกลับมาเสร็จแล้วประมาณเดือนหนึ่งมันออกดอก พอมันออกดอกปุ๊บเฮ้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับมันเพราะเราเลี้ยงต้นไม้ต้นไหนเราก็มีความรู้สึกว่ามันตาย เลี้ยงโปยเซียนก็โปยเซียนก็ยังตายสุดท้ายให้เราเลี้ยงต้นนี้มันออกดอกเราก็เลยเริ่มว่ามันน่าจะเป็นต้นไม้ที่เราเลี้ยงได้ เป็นงานอดิเรกเราก็เริ่มเลี้ยงจากต้นนั้นต้นเดียวก็คือเป็นแมมขนนกดอกสีขาว พอมีดอกสีขาวเราเลยอยากได้ดอกสีชมพูมันก็เลยทำให้เราเริ่มสะสมไปเรื่อยๆก็เกิดหลงรักมันไปเรื่อยๆตอนแรกๆก็วางอยู่ชั้นบนตรงบริเวณหน้าห้อง หลังจากนั้นมาปุ๊บที่ก็เริ่มไม่พอยิ่งตัวเองทำงานทัวร์เป็นมัคคุเทศก์เวลาไปทัวร์ต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะไปเจอกระบองเพชรของประเทศญี่ปุ่นบ้างของมาเลเซียบ้างหรือแม้ของรัฐฉานบ้างเราก็อยากได้กลับมาเราก็เลยซื้อมาเรื่อยๆสะสมเอาเงินที่จากการทำทัวร์ไปซื้อซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเงินที่เป็นส่วนที่เราเก็บไม่เกี่ยวกับที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราก็เริ่มสะสมไปเรื่อยๆทั้งในประเทศและนอกประเทศ เราก็เริ่มซื้อแม่พันธุ์ ที่เราว่ามันสวยในความรู้สึกของเราจากสายพันธุ์ต่างๆจากที่ต่างๆมา แล้วเราก็เริ่มเพาะเมล็ดเอง เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรายังซื้ออยู่เนี่ยมันคงไม่จบแน่ เราก็เลยเริ่มในการที่จะเพาะเมล็ด เราก็เริ่มเลี้ยงมาเรื่อยๆจนปัจจุบันก็ประมาณ4ปีกว่านะครับเพราะเราเริ่มเลี้ยงตอน เดือนตุลาคมปี 2559 ตอนนี้ก็4ปีกว่าๆแล้วก็เริ่มสะสมเริ่มเห็นปัจจุบันก็จำหน่ายแล้วก็ให้บุคคลภายนอกได้เข้าเยี่ยมชมนะครับแต่ยังเป็นสวนปิดต้องมีการโทรนัดก่อนนะครับถึงจะได้เข้าชมได้ก็หลักกระบองเพชรก็มีตั้งแต่หลัก10บาทจนไปถึงหลัก 50,000 บางต้นก็แพงกว่านั้นแล้วแต่เพราะราคาของกระบองเพชรอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและความพึงพอใจของผู้ขาย เราก็เริ่มสะสมเลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนมีมิตรภาพผู้ซื้อก็แลกไม้กับผู้ขายบ้างจนมันก็กลายเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งตอนนี้ก็โพสต์ขายตามกลุ่ม นะครับอย่างตัวที่ทำราคาหรือที่มีรายได้ปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวยิมโนซึ่งเป็นยิมโนหัวสีนะครับแล้วก็ตัวแอสโตพวกนี้ก็จะเป็นราคาที่ทำราคาให้กับเรา นะครับโดยทั่วไปครับ
ถ้าสนใจอยากเยี่ยมชมสามารถเข้ามาได้ไหมคะ
ครับก็ถ้าจะเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนนะครับปกติจะจำหน่ายอยู่หน้าร้านเล็กๆนะครับตรงหน้าร้านขนมปัญญารัตน์แต่ถ้าสนใจยังไงก็โทรติดต่อมาก่อนนะครับเพราะว่าการเข้ามาชมสวนเนี่ยเนื่องจากว่ามันเลี้ยงทั้งแม่พันธุ์แล้วก็สะสมอยู่ปนๆกันเพราะนั้นถ้าจะเข้ามาชมก็ติดต่อมาก่อนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0898442144 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 0898442144 ครับแล้วก็นัดแนะเวลากันแล้วเดี๋ยวเข้ามาชมมาแลกเปลี่ยนกันได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษามาก็พร้อมที่ยินดีที่จะให้ข้อมูลในการเลี้ยงนะครับยินดีครับ